พอแล้วพี่ม้อย เอาเป็นว่าศรีมาลาเข้าใจแล้วจ้าเข้าไปข้างในนะจ้า
เจ้าค่ะ
โอ้ย
รอสักครู่นะเจ้าค่ะ
เก็บไมค์มาเลย
ลูกสาวกำลังมา
แล้วไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อน
มีอะไรหรือเจ้าคะ
ศรีมาลาทำความรู้จักนะลูกตอนนี้พ่อขุนแผนแล้วก็เอ่อพ่อไวยเข้ามาแล้วด้วยทำความรู้จักกันไว้ลูกยิ้มหวานๆแล้วลูกพ่อพายงามไงลูกนะ
เจ้าค่ะ
นี่
ทำความรู้จักลูก
คุณพ่อแผน
เออ
ศรีมาลาไหว้ด้วยเจ้าค่ะ
ไหว้พระเถิดลูกแหมไม่ได้เจอหน้าไม่เคย
โอ้โหเอาแล้วคุณแผน
คนนี้นะเจ้าค่ะ
เพียงให้มั่งปอด
เออ
น้องเย็นตลอดไปถึงลำไส้เฮ้ย
ไอ้แผน
กำลังเป่าเลยโถ่เอ้ยไอ้นี่นี่เป่าไม่ถึงยังไม่หมดหมดเลย
โอ้โห
คุณพ่อครับ
เฮ้ยคาถาเยอะจริง
อะไรลูก
เพลาๆบ้างเถอะครับ
เผาอะไรอ่ะ
ปัญหาชีวิตมากมายแล้วครับคุณพ่อ
เออ
อันนี้
เย้าเล่นเย้าเล่นเห็นหลาน
ลูกสาวลูกสาว
ๆไม่ต้องมาเย้า
หน้าตาจิ้มลิ้มเอาแหมไอ้นี่ก็ห่วงลูกห่วงเมียจังเลยเอานี่
เจ้าค่ะ
คนมีลูกสาวนี่หว่า
แม่ศรีมาลา
เจ้าค่ะ
สวยเหมือนแม่บุษบาตอนสาวๆเลยนี่
ไปแล้วเจ้าค่ะ
เชื้อไม่ทิ้งแถว
ติดแม่เขา
<laughs> นี่ พ่อเนี่ยพาพี่เข้ามาด้วยพ่อพายงามนะรู้จักกันไว้เวลาเจอกันกลางลูกกลางทาง จะได้ทักทายถูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวรู้จักกันเข้าไว้นะลูกนะ
พ่อพาย รู้จักลูกสาวของพระพิจิตรกับผู้หญิงบุษบาเขาซะ
ยิ้มหวานๆนะลูก
น้องชื่อว่าศรีมาลาทางด้านนี้ลูก
คุณพี่พลายงาม
อืม
น้องศรีวาลาขอไหว้ด้วยนะเจ้าค่ะ
ทำความรู้จักกันเข้าไว้ยิ้มหวานๆว่าที่แม่สอนเอาไว้อะลูก
รู้จักกันไว้ลูกเป็นพี่เป็นน้องกัน
เป็นครั้งแรกที่ศรีมาราได้พบกับ พายงาม
คุณพี่
เฮ้ย
เหมาะสมดีนะคะ
พ่อพาย
ไอ้หนู เป็นอะไรลูก ปวดฟันหรือไง
ปวดฟันนะเจ้าค่ะ
เบาได้เบาลูก
เหล็กดึงนะ
นะ
คุณพี่
สิ
เมื่อได้ประสบ พบ หน้า
รู้จักกันไว้เป็นพี่เป็นน้องกัน
นิสัยเหมือนพ่อไหมเนี่ย
เฮ้ย
แม่ส
ไม่เหมือน
ีมาลานวลน้อง ผิว แม่เหลืองเรืองรอง ดุดดังทอง
ตาหวานมาเชียว
งามล้วน เพียงแค่ภาพที่ได้เห็น ก็นับว่าเป็น
ใจเย็นในหลาน
บุญตา ขอ
คุณพี่
เสกมนต์
ปล่อยลูกเขาไปเถอะ
คาถา ให้มีมนตราครบถ้วน
ชอบ
ว่าโอมเทพรันจวน
ชอบคนไหน
มหากิจที่เจ ที่พวกสาวสาวรักเราทั้งเพ ด้วยมนต์เสน่ห์หอมหวน
เต็กอาการ
พอพาย
ให้ใจแม่เต้น
เต็ก
ตึกตัก
แม่
วันนี้ไม่รัก ก็จวน
เจ้าของรถทะเบียนกอไก่รอเรือหนึ่งหกเจ็ดห้าลพบุรี
พอพาย
จอดขวางหน้าบ้านเขาอยู่ขยับรถท่านด้วย
ลูกชายพ่อแผนนี่หล่อจังเลยนะคะ
ทำอะไรอะลูก
เด็กมันก็
จูสี
จักกันไง
สีมาลา
ยิ้มเต็กอาการ
หวานๆนะลูกนะ
เมื่อชายหนุ่มมา แลมอง ทั้งสองตา
น่ารัก
และจ้อง
น่ารัก
สาวเจ้าก็ต้อง อายมวล
มีเขินด้วย
หัวใจของเรา นี้เอ่ย ยังไม่เคยมีรัก หัวใจกลับเต้น ตึกตัก ใจ เริ่มกระ กระอ่วน ต้องถูกมนตรา มาพาม หัวใจก็เริ่ม เรรวน
รู้จักกันไว้นะดีแล้วลูก เป็นพี่เป็นน้องกัน เจอที่ไหนจะทักทายกันถูก
ใช่ใช่จริงๆบุษบาก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่ดูไปก็นะ
รู้จักกันเข้าไว้เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงดองกัน <laughs> เป็นทองแผ่นเดียวกันก็คงจะดีนะคะคุณพี่
ดีกับผีอะไรล่ะ
เอ้า
พระพิจิตร
เอ๊ะ
ทำไมล่ะคะ
เทิน
พระพิจิตรครับ
อะไร
ไอ้ชุดเขียวนี่มีผัวยังเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
มันเด็กผู้ชาย
ชอบ
เอาเหรอ
เออมือนิดโมมันก็เลิกลักเลิกลักอยู่เนี่ย
ยังเด็กอยู่
เอาละ
แหม
ได้เวลาแล้ว ศรีมาลา
เจ้าค่ะ
แล้วนั่งอยู่ทำไมอะลูกฮะ
อ่ะ
กับข้าวกับปลาเนี่ยยังไม่เสร็จเลยไม่ใช่หรือไง
เออเสร็จ
รีบไปเตรียมเข้าสิลูกไปเนี่ยแล้วก็เตรียมกับข้าวเสร็จแล้วก็เข้านอนเลย
เอ๊ะคุณพี่
นี่นะที่สำคัญนะ
จะให้ลูกเข้านอนทำไมเรา
ทำไมอ่ะ
อืม
ก็มันได้เวลาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องพักครับพรุ่งนี้ต้องไปทำสงครามทัพศึก
อีฉันเข้าใจแต่ว่าก็นั่งพูดคุยกันก่อนไม่ได้เลย
ไม่คุยอะไรแล้วแม่มึงเอาละศรีมาลาไปพักได้แล้วลูกไป
ศรีมาลาว่านะเจ้าค่ะ
อ้าวไม่เป็นไรลูก
นะตรงหน้าต่าง
เออ
ประตูปิดให้ดีนะ
ไปลูกไปลูกไปพักลูกไป
พักผ่อนเถอะลูกนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวแม่จะเรียกลูก
อืมจริงๆอ่ะ
แม่ไอ้นี่ไม่เลิกไม่เลิกนิสัยแบบนี้เอาไอ้หนูไปลูกไปพักกันก่อนลูกไป
ไปลูกไป
เออ
ชุดเขียวนอนไหนอ่ะเฮ้ยน้ำออก
โอ้ยลามเข้าด้วย เออ
ไอ้เขียวนี่มัน
นี่มันลิเกจริงๆนี่หว่าเนี่ย
ชอบตอนหลับ
บ้าติดไข่วะน่ะ
ตระกูลมันน่ะบ้าหมดเลย
เมื่อกี้ใครเชิดอะไรอ่ะพี่
เหรอ
ไม่มีใครเชิดไอ้นั่นก็เชิดเอง
ลิเกนักลำ
แม่งนั่งอยู่มันก็เชิด
เออ เดี๋ยวให้พวกทหารเนี่ยพักผ่อนดีกว่านะนี่วันนี้ไม่ได้เจอกันหลายปีนึกอยากคุยด้วย
อ่ะ แยกย้ายกันไปพัก
อุ้ยดีจังเลยค่ะ
จะปรึกษาหารือกัน
อ่ะเอาได้ครับ
บุษบาเองก็อยากคุยเหมือนกัน
เอ้าก็ดีคุณหญิงก็ดีเหมือนกันเอ้า
อ๋อ แล้วจะคุยยังไงล่ะพ่อแผน
เดี๋ยว เอาก็ ก็คุยรวมกันเลยสามคนไงคะ
เอ้าเดี๋ยวไปนอนห้องเดียวกันเหรอ
ได้เลยค่ะ
จะนอนยังไงแล้วน่ะ
เอาก็เดี๋ยวทับกันเลยซ้อนๆกันก็ได้ค่ะ
เฮ้
เฮ้ย
อ่ะฮะ
ไม่ต้องไอ้แผนนี่เพื่อนฉันเธอเนี่ยเข้าไปนอนได้แล้วไปได้เวลาแล้วเดี๋ยวฉันมีเรื่องจะต้องคุยกับมันไปไปไป
อุ้ย เอ๊ะ คุณพี่นะฉันก็อยากจะคุย
เออ
ไม่ต้องไม่อยาก
ถามสารทุกข์สุขดิบอ่ะ
ไม่ต้อง
คุณหญิงไปนอนเถอะเดี๋ยวตีสี่ฉันไป
ก็ได้ค่ะหืมดิฉัน
นะ
ไป
โอ้
พักผ่อน
ซื้อเป็ด
เวลาเขาเลย
ก่อนนะคะ
นะเหรอ
แหม
ไอ้เกอ
เออ
เอ๊
เวลา
ไปพักก่อน
ะ ทีหลังไม่ต้องกินคอเป็ดเลยนะไอ้นี่นี่
ไป ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวบอกบุษบาได้นะคะ
เอาไปไปไปโชคดีนี่
เวลาเขาเลยเวลาเขาเลย
มาลูกมาลูกไอ้ไอ้พายเรือ
ตีสี่จะเช้าเนี่ยเวลาอะไรครับ
ไอ้พายเรือ มึงฟังพ่อไปมานี่มาคืนบนลูก
ครับพ่อ
นอนซะตรงเนี้ยกลางบ้านเลย
อย่าให้พ่อถือไม้นะพ่อตีหัวกูเนี่ย
นะ พอพายงาม
ครับคุณพ่อ
เตือนไว้อย่างนะลูกนะพ่อรู้สายตาลูกทำอะไรไว้หน้าพ่อบ้างน้องมันยังเด็กอยู่นะลูกนะเออบวชเรียนซะก่อนทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเรื่องนี้ตัดไว้ก่อนรู้หรือเปล่า
ครับคุณพ่อ
นอนให้เต็มที่พายเรือโตเนี่ยดูแลหลานด้วย
ไอ้พายเรืออยู่นู่น
พายเรืออยู่นี่
ไอ้ไอ้ไอ้หมื่นห้าเออ
กูหมื่นห้า ใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะพ่อแผน
หมื่นห้า
เออ
ฟ้าสางเดี๋ยวจะมาปลุก
ไปไปไป
เตรียมตัวออกศึกขึ้นศึกเชียงใหม่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
และอย่าเพ่นพ่านนะลูกนะ
เดี๋ยวดูแลหลานเอง
เออมึงโตนะอย่าให้เด็กมันถอนงอกนอนนอนนอนลูกนอน
เออนะ นี่บอกเลยนะพ่อเขาสั่งลุงไว้อย่างงี้เอ็งจะทำให้เขาเสียชื่อนะ
นอน
ครับผมต้อง
ยังเด็กกันอยู่
นอนไหวผมอยากตื่นตีสี่
ตื่นไปไหนอะ
ไปดูพ่อขุนแผน
อ๋อ
สมมติว่าตะวันตกดินความมืดเข้ามาปกคลุม
น้องศรีมาลา
ไอ้สองคนนั้นหลับแล้วครับ
พี่พายเรือ
อืม
ไปหาน้องศรีมาลากันเถอะ
นี่จะทันไหมอ่ะ
ก็ต้องไปตอนนี้นะพี่เพราะว่าตอนเช้านะเราขึ้นเชียงใหม่ตั้งแต่เช้าตรู่เลย
อืม
ถ้าไม่ไปตอนนี้เนี่ยไม่มีโอกาสแล้วเดี๋ยวลุงหมื่นห้า
อืม
ลุงหมื่นห้าเขาหายตัวได้ด้วยเหรอพี่
เฮ้ย
ที่
เขาอยู่กับ
ลุงหัวหน้าเขามีวิชาเหมือนกัน
เขาอยู่กับพ่อแผน เขาเรียนมาด้วยกันหรือเปล่า
โอ้ สุดยอดเลย ต้องขอวิชาจะอ้าวเฮ้ย
อันแหละโธ่ไอ้หนูลุงได้ยินหมดแหละ
ลุงหายไปไหนมาเนี่ย
ไม่ได้หายแอบไปอยู่ตรงกลางเมื่อกี้
ลุงก็
นี่
ได้ยินที่พลายงามพูดแล้วใช่ไหมลุง
เอ๊ะแล้วทำไม
รู้นะว่าจะไปไหนกันน่ะ
ลุง พลายงามขอน้องนะ ลุงอย่าไปบอกคุณพ่อขุนแผนนะถ้าคุณพ่อรู้เนี่ย คุณพ่อต้องดุพลายงามแน่ๆเลยแต่ว่าพลายงามไม่เคยชอบใคร
นี่
ตั้งแต่แรกพบเหมือนกับน้องศรีมาลามาก่อนเลยท่านลุง
ถ้าเองพูดขนาดนี้ลุงก็โตแล้วจะไม่ให้เองไปก็ไม่ได้แล้วจะไปพูดกับพระแผนยังไงถ้าอย่างนั้นลุงไปด้วยคน
ลุง
จะเอา
จะมาอยู่ยังไงคนเดียวเองไปทั้งสองคนล่ะ
อ่า
ถ้างั้นลุงอย่าไปบอกคุณพ่อขุนแผนนะ
แต่ไปต้องกลับก่อนตีสี่นะเพราะพอแผนเขาจะออกไปซื้อเป็ดตอนตีสี่
ได้เลย ได้เลยท่านลุง
ใช่ต้องรีบกลับก่อน
เดี๋ยวไปด้วย
ไปไป รีบไป เดี๋ยวลุงพาเขา
พลายงาม
มีคาถาอยู่
สุดสะท้อน ทอน ใจยิ่ง สุดประวิง
รีบนั่ง
อก ไม่ ใส่พุง คง
ลุงอยู่ไหนอะ
กำเลิบรัก
อยู่ ยิ่ง
หนัก แน่น แสน
มันมืด
ระทมเอ่
อย่าพาก็เจ็บ
ย โอ้ เจ้านม ห่วงพี่ เสียง มาลา ป่านนี้เนื้อแน่น
ไปไหนแล้ว ไปไหนหมด
โอ้ยยังอยู่นี่
นอนสนิท
ว่าจะไปตื่นกันพอดีไหมเนี่ย
หรือดวงจิต จะคิด เสน่หา
ลุงดู
ดู ที่ เหมือนจะมี ซึ่ง เมตตา มอง เวลา ค่อยค่อยย่อง ไปห้อง
นาง
ไปไอ้หลานแต่ต้องรีบกลับมาก่อนตีสี่
ครับ
ด้วยความรักและมีใจชอบ